เมื่อท่านซื้อหุ้นดังกล่าวแล้ว ท่านควรติดตามหุ้นตัวนั้นอย่างใกล้ชิดในเว็บไซต์ เซ็ตคิวเทรด ดอท คอม โดยพิมพ์ชื่อหุ้นนั้นๆ ลงในช่องด้านบน และควรขายทำกำไรหากคำแนะนำได้เปลี่ยนจาก Buy เป็น Sell หรือบางท่านอาจใช้วิธีตั้งขายล็อกกำไรไว้ล่วงหน้าที่ระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาที่เกิด Buy Signal เลยก็ได้ เช่น ราคาหุ้นณวันที่เกิด Buy Signal เท่ากับ สิบ บาท หากเราซื้อได้ที่ สิบ บาท ก็สามารถตั้งขายที่กำไร สิบจุดห้า ถึง สิบเอ็ดจุดห้า บาทได้ทันที และควรตั้งจุดขายตัดราคาทุน หากหุ้นปรับตัวลงไปจากราคาซื้อ สิบเปอร์เซ็นต์ และควรทำอย่างเคร่งครัดทุกครั้งเพื่อรักษามูลค่าเงินลงทุน ต่อมาเราจะขออธิบายตัวอย่างการทำงานของ Basic Model จากภาพจะเห็นได้ว่า Basic Model จะมีสัญญาณให้ซื้อขายแบบขั้นบันได และทำกำไรเป็นรอบๆ ซึ่งในบางครั้งท่านอาจเห็นโมเดลแนะนำซื้อหุ้นที่ขึ้นมาแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดต่ำสุด แต่ในความเป็นจริงแล้ว โมเดลอาจจะแนะนำให้ซื้อขายทำกำไรมาแล้ว สี่ ครั้งอย่างต่อเนื่องก็เป็นได้ เช่น ท่านอาจเข้าซื้อและขายหุ้น สี่ ครั้ง และแต่ละครั้งท่านได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นกำไรสะสมของท่านมีมาแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ดี หากการเข้าซื้อขายครั้งที่ ห้า แล้วราคาหุ้นปรับตัวลง สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านอาจจำเป็นต้องขายตัดขาดทุนตามหลักการป้องกันความเสี่ยงตามที่เราได้แนะนำไว้ในตอนต้น ซึ่งหากลบกันแล้ว ท่านก็ยังคงเหลือกำไรถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ผ่านมามีหุ้นหลายๆบริษัทที่มีการปรับโครงสร้างการทำธุรกิจที่ดีขึ้น จึงทำให้ราคาหุ้นวิ่งขึ้นได้กว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาเพียงหนึ่งปี ดังนั้นการเข้าซื้อเป็นรอบตามสัญญาณของ Basic Model จึงช่วยเพิ่มโอกาสให้ท่านสามารถลงทุนในบริษัทที่มีโครงสร้างทางธุรกิจที่ดีขึ้นดังกล่าวได้ สำหรับวิธีการการกระจายความเสี่ยงการลงทุนสามารถติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ